โกโคแมนรีวิววันนี้นะครับ เราจะมาพบกับเครื่องชั่งดิจิตอลนะครับจาก Shopee เดี๋ยวจะมาดูกันนะครับว่าการใช้งานจริงจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ เขาก็จะแพ็คมาแบบนี้เลยนะครับ เป็นถุงน่าจะถุงของเคอรี่นะ จะมีกล่องซับด้านในอีกอันหนึ่ง นี่ครับท่านผู้ชมนี่ออกมาเป็นอย่างนี้เลยในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบสาม บาทนะครับ ชั่งได้สูงสุดถึง สิบ กิโลนะครับ มีนี่มีมาตราชั่งให้ด้วย เดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยนะครับ นี่ข้างในก็จะมีเครื่องชั่งนะครับ แล้วก็มีถ่านแถมมาให้ด้วยสองก้อน เดี๋ยวเราจะมาลองเปิดดู ราคาก็สมน้ำสมเนื้อนะครับ คือแนะนำนะครับ ใครที่เอาไปชั่งพวกน้ำยาหรือสารเคมีนะครับ ก็ไม่ต้องแกะตรงนี้ออกก็ได้นะ อันนี้เป็นฟิล์มบางๆลอกออกได้นะครับ ป้องกัน ก็จะมีคู่มือมาให้ด้วยนะครับ มาจากจีนนะ เห็นภาพได้ชัดเลยมาจากจีน หนึ่งร้อยห้าสิบสาม บาทนะครับ ถ้าใครสนใจ ถ้าใครขี้เกียจหาก็ใต้ description นะครับ เดี๋ยวจะแปะไว้ให้ ฟังก์ชันการใช้งานก็ไม่ได้ยากนะครับ ก็แค่ใส่ถ่าน ปิดเครื่องเปิดเครื่องอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้นะครับ มาตราวัดจะเราจะดูตรงนี้นะครับ เป็นกรัมนี่ เราสามารถกดได้เป็นออน เป็นมิลลิกรัมนะครับจริงๆมันสามารถนับจำนวนได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองชั่งกันสักอย่างหนึ่ง นี่ อันนี้ก็จะอยู่ประมาณ ยี่สิบสอง กรัมนะครับ นี่ เราสามารถกดแทได้นะครับ กดแทในที่นี้คือตัดน้ำหนักนะครับ ตัดน้ำหนักก็จะเหลือศูนย์ พอเราเอามาใส่เพิ่ม ก็จะเป็นน้ำหนักของตัวนี้นะครับ ก็ใช้งานง่ายนะครับ เหมาะสำหรับแม่บ้านนะครับ ที่จะเอาไปชั่งอะไรเล็กๆน้อยๆ หรือแยกจำนวนนะครับ เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับ ในราคาที่ประหยัดมากเลย ชั่งสูงสุดได้ สิบ กิโลกรัมนะครับ นี่เลยนะครับ Kitchen Scale นะครับ ของจากจีนนะครับ สั่งจาก Shopee หนึ่งร้อยห้าสิบสาม บาทนะครับ หากใครที่สนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างนะครับ วันนี้ก็จบการรีวิวนะครับ โกโคแมนรีวิวก็ขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมารีวิวอะไรที่น่าสนใจอีกก็ฝากติดตามรับชมกันด้วยนะครับ